สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อครับผม ครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมา แนะนำไก่ ครับเป็นไกน้ำเนาะครับพี่น้อง ไกน้ำไก่ดำยิงน้ำนะครับผมไก่สำหรับปืนดำยิงนะครับพี่น้อง ครับ หรือพี่น้องสิเอาไปประยุกต์เป็น ใส่ผายิงหนูก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าขามันก็6 เซนครับผมพี่น้องครับ ขาไก่6 เซนนะพี่น้องเด้อช่วงไก่นี่ประมาณ5 เซนครับผม5 เซนครึ่งเนาะ ครับผม ไก่เหล็กนะครับผมโอ้ไก่สแตนเลสพี่น้อง <laughs> เว้าผิดเว้าถูก ครับ เป็น <coughs> ไก่สแตนเลสเด้อครับพี่น้องเด้อครับผมครับใส่ลูก4 มิล6 มิลครับผมพี่น้อง ใส่ลูก4 มิลถึง6 มิลครับผมเป็นไก่ สำหรับไปใส่ปืน ยิงใต้น้ำนะพี่น้องสำหรับผู้มักดำยิงนะครับเนาะครับผม สแตนเลสครับผมทั้งชุดนะครับ บ่เป็นสนิมครับพี่น้อง หรือพี่น้องจะไป <coughs> ประยุกต์เป็นยิงหนูละยิงหนูยิงปลาในตัวเดียวกันกับ ตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องครับผม สวยงามครับผม ไก่สวยงาม งานสแตนเลสนะครับพี่น้อง ร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยขายบ่แพงหรอกครับผมครับ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสก็ คิดนะพี่น้อง340 บาทครับผมพี่น้องครับ พร้อมส่งเก็บปลายทางครับผมพี่น้องครับส่งฟรีบ่มีบวกเพิ่มครับผมร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยบ่มีบวกเพิ่มเด้อถ้า ราคาตามใดก็ตามนั้นถ้าไอ พี่น้องซื้อไก่นะครับพี่น้องเนาะครับผม พี่น้องเบิ่งใน YouTube ก็ เห็นเบอร์ก็โทรมาโลดครับผมถามกันค่อย รู้ว่าของมีบ่หรือบ่มีครับผมพี่น้องครับคอมเมนต์มันก็อาจสิช้าจักหน่อยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ครับผมแต่ว่าอาจสิช้าจักหน่อยเด้อ พ่อใหญ่ชัยน้อยก็ทำงานก็ส่วนสิเข้าไปตอบพี่น้องก็ หาลางเที่ยโทรศัพท์ก็ช้าแหน่จังซี่นะครับพี่น้องก็ ส่วนสิเข้าไปเบิ่งให้พี่น้องก็ พี่น้องทางคนก็สิหนหวยเนาะโอ้ยคือนานมาตอบพี่น้องพ่อใหญ่ชัยน้อย เฮ็ดตายยังอยู่เนาะก็สิว่าครับพี่น้องบางเที่ยก็โทรศัพท์มันก็บ่ค่อยเด้งนะครับพี่น้องมัน สัญญาณเฮาบ่ดีแน่ครับผมสัญญาณเน็ตเฮาบ่ดีแน่จังซี่ก็ พี่น้องเห็นเบอร์โทรก็ โทรไปถามเราก็นะยังบ่ หรือว่าจังใดเนาะครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ ฝากอีกเรื่องนึงนะพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งของเราก็ถ้าพ่อใหญ่ชัยน้อยส่งไปผิด หรือส่งไปบ่ถูกต้องบ่ครบถ้วนนี่ยังก็โทรมาแจ้งโลดครับผมบ่แม่นว่าไอ้ เฮาสิ ไปแบล็คลิสต์แบล็กเมล์กันอีกจังซั่นครับผมพี่น้อง เข้าใจพ่อใหญ่ชัยน้อยผิดเด้อครับเด้อครับผมครับถ้ามันเป็นส่งผิดก็เป็น เป็นว่าผิดพลาดเล็กน้อยๆครับผมบ่ได้ มีเจตนาครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยเป็นคนตรงคนจริงครับผมครับ บ่มีหลอกต้มพี่น้องครับผมครับถ้าของบ่ถูกบ่ครบถ้วนให้ โทรมาแจ้งมาสอบถามผมเปลี่ยนให้ส่งไปให้ก็บ่พอครับผม เป็นจังซั่นเด้อครับพี่น้องเด้อครับผมอย่าสู่ คิดไปแนวอื่นครับผมพี่น้องมันอาจจะผิดพลาดเนาะครับผมมันหลายคนพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ส่งมื้อหนึ่งก็30-40 ออเดอร์ครับผมก็ เฮ็ดสองคนผัวกับเมียก็ยากอยู่ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผู้ใดถ่าไกน้ำอยู่ก็ เฝ้ามาเอาครับผมพี่น้องครับสวยงามครับผมเป็นงานสแตนเลสครับผมสำหรับงานดำยิงนะครับพี่น้องหรือพี่น้องสิเอาไป ประยุกต์เป็น ตัวยิงหนูลูกเล็กครับผมก็ได้คือกันครับผมหรือพี่น้อง สิเอาเป็นยิงบกก็ได้ครับผมก็แล้วแต่พี่น้องสิไปประยุกต์เอาเนาะมันขาสั้น ต้องเฮ็ดขาให้ตัวเดียว ขายกยิงนี่ก็ บ่ต้องไปต่อล่างเทินนี่ก็ตัวนี้ครับผมเหมาะที่สุดแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ